สวัสดีครับพบกับผมเอ็มตองเก้าเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีเหรียญมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นปางอุ้มบาทนะครับวันนี้ผมมีมาให้เพื่อนๆดู2เหรียญ แบบเลี่ยมและแบบไม่เลี่ยมนะครับผม เหรียญปางอุ้มบาทนี่นะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมจัดสร้างเมื่อปี 2515 นะครับผม สร้างพิธีเดียวกับเหรียญ5รอบนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม หลวงพ่อเคยตรัสว่า ถ้าเหรียญนี้ใช้ไม่ดีให้เอามาคืนหลวงพ่อนะครับ อันนี้เป็น วลีเด็ดเลยนะครับผม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเฉพาะเนื้อทองแดงรมดำเท่านั้นนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ย 10,000 เหรียญนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าเหรียญเหล่านี้มีตำหนิอยู่ตรงไหนนักเดินสนามเขาดูตรงจุดไหนไปรับชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามารับชมเหรียญอุ้มบาท5รอบกันนะครับ เห็นไหมฮะสวยงามนะครับ เป็น พระพุทธยืนอุ้มบาทอยู่นะครับบนฐานกลีบบัวนะครับ จำนวนการสร้างอย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นแล้วนะครับจำนวนการสร้างเนื้อทองแดงรมดำประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ สมัยนั้นทำบุญ9บาทนะครับได้เหรียญตัวนี้ไปนะฮะสมัยปี 2115 นะครับ เหรียญตัวนี้สร้างเมื่อปี 2115 นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นคนปลุกเสก หลวงพ่อได้เกริ่นไว้ว่าได้ตรัสไว้ว่า ถ้าใช้ไม่ดีให้เอามาคืนท่านนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จุดต่างๆและความสวยงามกันนะครับผมลักษณะของเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญพระพุทธอุ้มบาทยืนอยู่บนฐานกลีบบัวนะครับ สังเกตเนื้อผิวนะฮะจะตึงนะครับเพื่อนๆผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อผิวจะตึงสวยงามนะครับ เห็นไหมฮะ จะตึงสวยงาม ข้างๆเนี่ย จะเป็นขอบ จะเป็นขอบตัดฉีกนะครับขอบสมัยเก่านะครับผม แล้วก็ข้างหลังจะเป็น เลข9นะครับแล้วก็มียันแล้วก็ เขียนว่าเขียนมะโก5รอบนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ จัดสร้างพร้อมกับเหรียญ5รอบ เนื้อผงนะครับ ของพ่อเกษมเขมโกนะพิธีเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดกันนะครับว่าจุดตำหนิต่างๆอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับผม คร่าวๆก็ จุดแรกก็อยู่ ตรงลายกระหนกนะครับลายกระหนกจะต้องคมชัดนะครับมีร่องรอยของลายกระหนกให้ติด ให้คมชัดนะครับ เห็นไหมครับลายกระหนกจะต้องติดคมชัดนะครับ ผิวเหรียญจะต้องตึงนะครับ ผิวเหรียญจะต้องตึงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงหูข้างหูตรงนี้นะครับ จะบุบเข้าไปนะฮะแล้วก็จะเป็นเนื้อเกินคมๆอยู่นะครับเดี๋ยวจีกล้องให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตามพื้นเหรียญเนี่ย จะมีเส้น กระแสเหรียญนะครับเป็นเส้นขนแมวเส้นสายฝนวิ่งขึ้นเต็มเลยนะครับวิ่งเต็มเหรียญนะฮะตามร่องแขน นะฮะตามร่องแขนตาม สบงของพระพุทธรูปนะฮะตรงร่องแถวๆนี้นะครับข้างๆเนี่ยจะเป็นเส้นสายฝนเส้นขนแมวขึ้นเต็มเลยนะครับ เห็นไหมเม็ดพระศก จะต้องคมชัดนะครับ คอเป็นสองชั้นนะครับ นิ้วนะฮะนิ้วจะต้องติด ครบทั้ง5นิ้วนะครับ นิ้วจะต้องติดเลยนะฮะถ้าไม่ติดไม่ได้เลยนะครับรุ่นนี้ แล้วก็จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับข้างๆนี้นะฮะ คมๆนะครับจะต้องมีนะครับ แล้ว สังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมคมๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะจะเป็นชายจีวรนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างๆฝั่งนี้นะฮะ ข้างฝั่งนี้จะมีติ่งเนื้อเกินอยู่นะครับ แล้วก็ปลายจีวรตรงนี้ จะเป็นเนื้อเกินคมๆ วิ่งยาวไปเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ สังเกตฐานกลีบบัวจะต้องคมชัดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะต้องคมชัดเห็นนิ้วเท้า เห็นไหมฮะร่องรอย เส้นสายพวกนี้ต้องครบนะครับ ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าเพราะว่าเขาเลี่ยมมาแล้ว เห็นไหมครับ นิ้วเท้าติดชัดนะหลังกลีบบัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเหรียญนะครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะ ข้างหลังเหรียญจะตึงนะครับผิวเนี่ยจะตึงเลยจะไม่มีขี้กากพระเลยนะครับสังเกตนะฮะจะตึง สวยงามนะครับ จุดสังเกตนะฮะจุดสังเกตดูคำว่าเขมโก5รอบนะครับ เขมโกในตรงขอไข่ กับหมอม้าเนี่ยจะติดกันนะครับเพื่อนๆจะมีเส้นแตกติดกันเลยนะครับ แล้วตรงกอไก่เนี่ยครับ จะมีเส้นแตก เส้นแตกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงปลายกอไก่จะมีเส้นแตกเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับ ส่วน ขอบเหรียญนะครับ เพื่อนๆผมให้ดู ชัดๆนะฮะ ชัดไหมเอ่ย เห็นไหมครับขอบเหรียญจะเป็นขอบเหรียญตัดฉีกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะตัดแล้วก็ฉีกออกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆชัดมากไม่ต้องตีกล้องก็ได้นะตรงนี้ ต้องอย่างนี้นะครับ จะต้องลักษณะแบบนี้นะครับแท้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับว่าลักษณะขององค์พระเป็นแบบไหนนะครับผม สังเกตหน้าองค์พระนะครับ เห็นไหมครับลายกระหนกนะฮะจะต้องมีติดให้เห็นนะครับเพราะว่าพระออกมา ปี 2515 นะครับ ต้องผ่านการจับการถูการอะไรมาครับแต่ว่าลายกระหนกจะต้องติดให้เห็นแบบนี้นะครับผม ไล่มาดูเม็ดพระศกนะฮะ ผมไม่ซูมดีกว่า กลัวว่าภาพจะแตกเกิน เห็นไหมครับ หน้าตาต้องคมชัดแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะเห็นไหม พื้นเหรียญจะตึงนะครับ เห็นไหมครับ ดูตามร่องแขนนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะจะมีเส้นสายฝนมีกระแสเหรียญอยู่อะครับ เห็นไหมครับ กระแสเหรียญวิ่งขีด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 เลยนะครับผม จะเป็นเหมือนกันทั้งสององค์นะครับ ผมให้ดู องค์หนึ่ง มีครับจะมีกระแสเหรียญตรงร่องแขนร่องอะไร สังเกตนิ้วมือฮะจะต้องติดครบแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อาจจะดูองค์ที่ไม่เลี่ยมดีกว่าฮะจะได้เห็นชัดกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนิ้วมือจะต้องติดแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ดูกระแสเหรียญนะครับ ข้างๆนี้จะมีเนื้อเกินอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินอยู่นะฮะ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ข้างๆนี้จะมีเนื้อเกินอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ไล่ลงมาอย่างที่ผมบอกนะครับจะมีรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนจีวรนะฮะเป็นที่ของจีวรนะครับแต่ว่า ลักษณะนี่คือจะคมมากนะครับ เห็นไหมครับ คมๆนะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆ สังเกตกระแสเหรียญนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ผมชี้ให้ดูนะ ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆจะมีเนื้อเกินแหลมพุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินแหลมพุ่งขึ้นมานะครับสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นิ้วเท้าจะต้องติดนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะ ฐานกลีบบัวคมชัดนะครับ เห็นไหมฮะ กระแสเหรียญจะวิ่งเต็มองค์พระเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นเส้นสายฝนนะฮะวิ่งขึ้นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังอย่างที่ผมบอกนะฮะ สังเกตผิวเหรียญนะครับจะตึงมากเลยฮะ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจุดสังเกตนะครับสังเกตคำว่าเขมโกนะฮะ เห็นไหมครับขอไข่กับมอม้าหัวมอม้าจะติดหางขอไข่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วก็มาสังเกตตัวกอไก่นะครับ กอไก่ ปากกอไก่จะแหลมๆเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆปากกอไก่ตัวนี้จะแหลมๆเลยนะครับแล้วก็ตัวตรงนี้กอไก่ฐานกอไก่ตัวนี้จะแหลมลงมาเลยนะครับ ผมให้ดู เห็นไหมครับ คมชัดอย่างนี้นะครับผม ผมให้ดูขอบนะครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกครับขอบเป็นขอบตัดฉีกนะครับต้องแบบนี้นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มีเก๊แล้วนะครับเพื่อนๆมีเก๊ออกมาแล้วนะครับ ซื้อเช่าหาก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะ สังเกตขอบตัดนะครับจะเป็นขอบตัดฉีกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ขนาดขอบยังมี กระแสเหรียญเส้นสายฝนขึ้นเต็มเลยนะครับ สวยงามนะครับ ทีแรกว่าจะส่องในเลี่ยมให้ดูแต่ว่าในเลี่ยม มีไฟสะท้อนนะครับเพื่อนๆไม่ชัดนะฮะ เพื่อนๆต้องจดจำนะครับที่ผมบอกนะฮะดูลายกระหนกนะครับ ข้างหูนะครับ ข้างขานะครับ ตรงปลายจีวร ปลายสบงตรงนี้นะครับแล้วก็ ฐานกลีบบัวนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็อย่างที่บอกว่าเป็น ระหว่างขอไข่กับหมอม้านะครับแล้วก็ตรงสังเกตตรงกอไก่ตรงนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆได้เช่าหามีโอกาสได้เช่าหา จะได้มีจุดสังเกตได้นะครับว่าเก๊แท้เป็นยังไงนะครับผม สำหรับเหรียญอุ้มบาท5รอบนะครับผม เอ็ม ตอง 9ผิดถูกประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก่อนปิดไลฟ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ